สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android หลังจากดาวน์โหลดทำการเปิดแอปพลิเคชัน สามารถสมัครได้ทั้งอีเมลและ ไลน์ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว จะเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน จากนั้นเลือกที่รูปโปรไฟล์ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูล โดยมีข้อมูลสำคัญที่ต้องทำการกรอกข้อมูล ดังนี้ อีเมล ใส่อีเมลทอ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อ เลขประจำตัวบัตรประชาชน และอาชีพเลือกเป็นกองทัพอากาศ ทำการบันทึกข้อมูล จากนั้นกลับมาหน้าหลัก ทำการเลือกเมนูด้านล่าง ชื่อว่าการแข่งขัน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Father's Day สองศูนย์สองสอง เมื่อเจอกลุ่มการแข่งขัน คลิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม ใส่โค้ด ทีนี้เราก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วค่ะ กิจกรรม Father's Day สองศูนย์สองสอง จะเริ่มการแข่งขัน ในวันที่ ห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองห้าหกห้า สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อย คนแรก ที่เดินหรือวิ่งครบ เก้าพัน แคลอรี่ จะได้รับเสื้อที่ระลึกจำนวนหนึ่งตัว รีบๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราชาวกองทัพอากาศค่ะ